สวัสดีครับผม สวัสดีครับ มาพบกับ หน่อยบ้านสวนฟาร์มครับ วันนี้หน่อยบ้านสวนฟาร์มสิพามา ปลูก ต้นผักหวานครับ ได้ต้นผักหวานมาครับ ครับ ต้นผักหวานครับ อันนี้ต้นผักหวานพันธุ์สีทองครับ ตัวนี้พันธุ์สีทองครับ ครับ พันธุ์สีทองนี่ส่วนมากจะอยู่ทาง ภาคเหนือครับ ทางภาคเหนือทางเชียงรายพุ่นละครับ พันธุ์สีทองนี่ครับ ให้ ใบใหญ่ครับ ใบของเพิ่นนี่สิอวบใหญ่ อวบใหญ่ครับ ถ้า ได้น้ำได้ปุ๋ยอุดมสมบูรณ์ครับ เพิ่นนี่สีอวบสีอวบสีใหญ่ใบเพิ่นครับ สีออกสีทองทองครับ งามครับ ถ้าขายก็ได้น้ำหนักดีครับ ราคาดีครับ เดี๋ยวนี้300ครับ เดี๋ยวจะได้ขยับขึ้นเป็นกิโลละ400ครับ เฉพาะ ผักหวานนี่ครับผักหวานป่าครับ นี่คือเขา กล้าได้แล้วครับนี่ครับ5 เดือนครับนี่ครับ อันนี้คือ ต้นกล้า5 เดือนครับนี่ครับ นี่ครับ5 เดือนครับ ลำนี่ลำต้นสีใหญ่ครับอวบใหญ่ครับ อันนี้คือ พร้อมที่สีลงหลุมครับ ลงหลุมปลูกได้แล้วครับนี่ครับ นี่ครับ บางคนอาจจะสงสัยว่า อันนี้คือต้นหยัง ครับ อันนี้คือต้น เขาเรียกว่าต้นพี่เลี้ยงครับ ต้นพี่เลี้ยงครับ เป็นหยังคือมีต้นพี่เลี้ยง บางคนก็สิเข้าใจว่า ต้นผักหวานป่าคือไม้ยืนต้น เนาะครับ บ่ผิดครับ เป็นไม้ยืนต้นครับบ่ผิดครับ เป็นต้นไม้ ยืนต้นที่อายุยืนครับ แต่ จัดอยู่ในจำพวก กาฝากครับ ครับ ผักหวานป่านี่ครับ เป็นไม้ยืนต้นที่มีอายุยืน แต่ จัดอยู่ในจำพวก กาฝากครับ กาฝาก ก็คือ เวลาเราปลูกหรือเราเพาะ ต้องมีต้นพี่เลี้ยงนี่ควบคู่ไปนำครับ ถ้าบ่มีต้นพี่เลี้ยงนี่ มันสิตายครับนี่ครับเพาะสิบ่ได้100%ครับ การเพาะเมล็ดสิบ่ได้100%มันก็สิตายครับ เพราะว่ามัน อาศัยพี่เลี้ยงครับ ก็คือพวก กล้วยไม้พวกอันนั้นนะครับ เฟิร์นพวกกาไม้พวกเฟิร์นนะครับ เป็นพวกกาฝากนะครับ จะคล้ายๆกันครับกับผักหวานป่าครับ เป็นพวกกาฝาก ปลูกไปพร้อมๆกันครับบ่ต้องไปตัดทิ่มครับ นี่ครับพวกต้นไม้ที่เป็นพี่เลี้ยงอย่าไปตัดทิ่มครับ สังเกต ได้ว่า ตามป่า ผักหวานป่าที่เราไปหากันตามภูตามเขานะครับ ต้นใหญ่ กอดบุหุ่มก็มีครับ เพราะเป็นไม้ ที่อายุยืนครับ แต่ว่าข้างๆต้นเพิ่นนี่ครับ สิมีต้นแดง ต้นจิกต้นหัง ต้นกุง ก็อยู่ตามป่านะครับอันนี้คือพี่เลี้ยงเพิ่นล่ะครับ พี่เลี้ยงเพิ่นล่ะครับ อันดับหนึ่งเลยครับพวกไม้แดงไม้จิกไม้ห้างนี่ครับคือพี่เลี้ยง ต้นผักหวานป่านี่ได้ดีที่สุดครับ นะครับสังเกตเฮาเข้าไปในป่าครับ พวกผักหวานป่านี่สิขึ้นตามที่มี ต้นแดงต้นจิกต้นห้างนี่ครับ ขึ้นครับเรียนได้หลายครับ แต่ถ้าเราเอามาเพาะปลูกเอง กะถ้าเราหาพวกไม้ป่าบ่ได้พวกไม้แดงไม้จิกไม้ห้างบ่ได้ กะ สิเป็นพวก ไม้ลำไยครับ ไม้ลำไยบ้านเฮาเนี่ยครับต้นลำไยเนี่ยครับ เพราะสั้นก็เป็น ไม้มะขามเทศครับ มะขามเทศก็ สุดยอดคือกันครับเป็นพี่เลี้ยงให้ครับผักหวานป่าได้ดีครับ สำหรับ อาหารของเพื่อน ปุ๋ย ปุ๋ยขี้งัวครับ ปุ๋ยขี้งัวขี้หมู หรือว่าเศษใบไม้แห้งดีที่สุดครับ เพราะว่าเราอาศัย ธรรมชาติครับเพราะธรรมชาติของเพื่อนนี้เกิดในป่าเราก็ต้องเอาปุ๋ยที่อยู่ในป่าที่เพื่อนหากินได้ง่าย ที่เราหาได้ง่ายก็คือ ปุ๋ยคอกบ้านเราครับขี้งัวขี้ควายขี้หมู ใบไม้แห้งนะครับ เพื่อนสิบ่มักเพื่อนสิบ่ชอบอัน ปุ๋ยเคมีครับผักหวานป่านี่ครับ เพื่อนสิมักปุ๋ยแบบชีวภาพปุ๋ยธรรมชาตินี่ครับ เพราะว่าตามป่าตามเขาสังเกตได้ครับเขาปล่อยงัวปล่อยควายเข้าไปมันก็ขี้เป็น มูลเป็นของสัตว์นะครับลงดินลงหยังเป็นอาหารของต้นไม้นี่ครับแล้วก็พวก ใบไม้แห้งใบไม้ตายนะครับช่วงฤดูใบไม้ผลิลงมานี่ครับก็สิถมกันเป็น ใบไม้เน่าเวลาฝนตกมามันก็เป็นปุ๋ยละลาย เป็นอาหารได้ดีครับสังเกตได้เลยครับ อย่าลืมนะครับ ผักหวานป่าคือ จัดอยู่ในจำพวกกาฝากครับ ถ้าสิปลูกถ้าสิเพาะปลูกถ้าไผสิ ทำการเพาะปลูกหรือว่า ปลูกเป็นอาชีพ ไว้ขาย ต้องมีพี่เลี้ยง สักหนึ่งต้นครับต่อต้นหรือสองต้นต่อต้นครับได้คือกันครับอย่าลืมครับ มาครับมาดู มาเบิ่ง มาดูวิธีการ ปลูกครับบ้านนี้ครับเฮ็ดจังไดครับ ครับ วิธีการขุดหลุมปลูกครับนี่ครับ วิธีการขุดหลุมปลูก เราบ่ต้องขุดกว้างครับ บ่ต้องขุดกว้างครับ ขุดพอดีนี่ครับ ขุดพอดีหลุม ให้มันกว้างกว่าถุงนี่ครับ นี่ครับกว้างกว่า เบ้าถุงนี้จักหน่อยครับ ให้พอดีเพียงคอครับ เพียงคอเพียงปากมันนี่ครับ แล้วก็ดิน ที่เราขึ้นมาเฮ็ดจั่งใด เอามาผสมคลุกเข้ากับขี้งัวครับ มาผสมคลุกเข้ากับขี้งัวครับผสมเลยครับ เอามาผสมคลุกเข้ากับขี้งัว แล้วเอาลงรองก้นหลุมเพิ่นครับ ลองก้นหลุมเพิ่น เอาลงเบ่งนะครับพอดีพอดีปากพอดีครับ วิธีการเอาออกจากถุงครับแบบนี้ครับ บีบครับ บ่บีบก็ลีล่อจังซี่ครับ ล่อก้นเพิ่นจังซี่หรือว่าจะบีบก็ได้ครับ บีบรอบๆครับ บีบรอบๆครับ แล้วก็คว่ำปากถุงลงครับ เอานิ้วมือเนี่ยครับปิดระหว่างต้นระหว่าง กิ่งไว้ครับปิดไว้อย่างซี่ครับรองไว้ แล้วก็พลิกครับ พลิกก้นถุงขึ้น ดึงครับ ครับจะค่อยดึงขึ้นครับนะครับ ครับวิธีการ ออกจากถุงครับ ครับ แล้วก็ลงหลุมปลูกครับแบบนี้ครับ แล้วก็เอาดินที่เราคลุกเข้าครับ ขี้งัวนี่ครับเมื่อกี้นี่ครับเอามาปิดนะครับเอามาปิดลงครับ เราไม่ต้องจำเป็นต้องขุดหลุมกว้าง ครับต้องจำเป็นขุดหลุมกว้างไปไหนครับ ตามนี้แหละครับ นะครับ รับรองว่าได้ผล100%ครับ หายห่วงครับนะครับ ครับเสร็จแล้วครับ เป็นไงครับ เสร็จแล้วครับ กล้องก็อยากสั่นนี่เนาะครับ เอาผม การปลูกผักหวานป่าครับได้ผล100%ครับ เสร็จแล้วครับง่ายๆครับ เฮ็ดง่ายๆครับ เดี๋ยวผมพาเบิ่งครับ ครับเสร็จแล้วครับ นี่ครับ อันนี้ปลูกเสร็จแล้วครับ ครับยังไม่ได้รดน้ำครับเพิ่งปลูกเสร็จครับ ครับไม่ต้องขุดหลุมกว้างครับนี่ครับ ครับ ไม่ต้องขุดหลุมกว้าง ครับหลุมพอดีก้นถุงนะครับ พอดีก้นถุงดำครับนี่ครับ อันนี้คือพันธุ์สีทองครับอันนี้คือพันธุ์สีทองครับ อันนี้คือพันธุ์สีทองครับ ระยะเวลา การปลูกการดูแล นะครับ ปี 6 เดือนครับ รดน้ำใส่ปุ๋ยดูแลไปปี 6 เดือนครับ เป็นอย่างคือว่าปี 6 เดือน เพื่อให้มันเจริญเติบโตได้เต็มที่ ครับ สามารถที่จะ ให้ผลผลิตเราได้ สม่ำเสมอ ครับ อันนี้คือ การดูแลการบำรุงรักษา ครับ ผักหวานป่าพันธุ์สีทอง ปลูกไป ดูแลไป 1 ปีกับอีก 6 เดือนครับ ถึงจะเก็บผลผลิตครับ เป็นต้นไม้ที่ ชอบน้ำอยู่ครับ มักน้ำหลายอยู่ครับ ก็ช่วงแรกครับก็รดเช้าแลงช่วงปลูกใหม่ๆครับเช้าแลงเช้าแลง แล้วก็ประมาณ ทิ้งช่วง รด 2 มื้อต่อมื้อต่อเทื่อนึงไปเรื่อยๆครับ ใส่ปุ๋ยก็คือเก่าครับ ปุ๋ยขี้งัวขี้หมู ปุ๋ยคอกปุ๋ยมูลสัตว์อะไรนะครับ หรือว่าใบไม้แห้ง ครับ เดือนละเทื่อ ครับ เอาปุ๋ยใส่เพิ่นนะครับ เดือนละเทื่อ ครับ อันนี้คือ การ ปลูก การดูแลรักษา ศัตรูของเพิ่นก็คือสิเป็นหนอนครับ หนอนแดงครับหนอนแดงตัวเหลืองๆนะครับตอน ตัวเหลืองๆแดงๆครับสิเจาะเข้าไปใน ลำต้นเพิ่นครับ มันสิเจาะเข้าไปในลำต้นเพิ่นครับ พยายามสังเกตให้ดีๆครับ ถ้ามีเป็นขุยเป็นขี้ออกมาหรือว่าเป็นน้ำเยิ้มออกมาจากลำต้น แล้วก็ กิ่งเริ่ม แห้งเริ่มตายใบเริ่มร่วงนะครับ สังเกตดีๆครับ เอาใบก้อนเท่านี้นะครับ ฉีดเข้าไปเลยครับ ใบก้อน ปากยาวๆนะครับ หัวยาวๆนะครับ ฉีดเข้าไปเลยครับ รับรองว่าต้น ผักหวานบ่ตายครับ ต้นผักหวานบ่ตายแน่นอนครับ พยายามดูแลรักษาครับ เดี๋ยว วิธีการ บังคับยอด เพื่อเก็บผลผลิตขาย เดี๋ยวสิมา ถ่ายลงให้เบิ่งในคลิปหน้าครับ คลิปนี้ถ่ายให้เบิ่งการปลูก การดูแลรักษา เฮ็ดจั่งใด การปลูกจั่งใดให้ได้ผล 100% ครับ ผักหวานป่าครับ เพราะทุกมื้อนี้ สิมาเป็น ผักหวานป่านี่สิมาเป็นเศรษฐกิจ เป็น เศรษฐกิจให้ พวก ชาวสวนชาวไร่แล้วครับ ทุกมื้อนี้ครับ บ่ค่อยนิยมเข้าไปเก็บในป่าแล้วครับ ส่วนมากสิมาปลูก ผลิตขายเองครับ เก็บผลผลิตขายเอง ครับ ก็เลยมา เฮ็ดให้เบิ่งครับ หน่อยบ้านสวนฟาร์มเลยมาเฮ็ด พามาเฮ็ดให้เบิ่งครับ ว่าวิธีการปลูกจั่งใด แล้วก็การแนะนำการใส่ปุ๋ย การดูแลรักษาครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ การ ปลูกผักหวานป่า อย่างไรได้ผล 100% ครับ หน่อยบ้านสวนฟาร์มก็ได้มา รีวิวมาเฮ็ด มาทำเฮ็ดให้เบิ่งแล้วครับ ก็แม่นไผที่สนใจที่อยากจะปลูกผักหวานป่า ไว้ขายไว้กินก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้ครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆลงให้เบิ่งครับ นำเสนอ ให้ได้ชมกันครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีหยังหน่อยบ้านสวนฟาร์มสิลงให้เบิ่งครับเฮ็ดให้เบิ่งครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามที่รับชมครับ ขอหนึ่งกำลังใจครับ เพื่อให้หน่อยบ้านสวนฟาร์มครับ ได้ทำคลิปใหม่ๆลงให้เบิ่งครับ ถ้า มีข้อติติง อันใดก็คอมเมนต์เข้ามาครับ แนะนำเข้ามาครับให้หน่อยบ้านสวนฟาร์มครับเพราะว่ายังเป็น มือใหม่อยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ